ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แมนยูมีลุ้นดอร์ทมุนด์เล็งปล่อยโจ๊บเบลลิงแฮมตลาดมกราคม สื่อดังแฉดอร์ทมุนด์เตรียมปล่อยโจ๊บเบลลิงแฮมแบบยืมตัวช่วงตลาดมกราคมนี้ โดยมีแมนยูหมายตาดึงร่วมทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมนีอาจจะพิจารณาปล่อยตัวโจ๊บเบลลิงแฮมกองกลางดาวรุ่งชาวอังกฤษให้สโมสรอื่นยืมใช้งานในช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคมนี้ตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อฟุตบอลชื่อดังเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาเบลลิงแฮมย้ายจากซันเดอร์แลนด์มาร่วมทัพเสือเหลืองเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัวเบื้องต้น ยี่สิบเจ็ดจุดแปด ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆของจูดเบลลิงแฮมแข้งสตาร์ดังเรอัลมาดริดกลับแจ้งเกิดกับดอร์ทมุนด์ไม่สำเร็จโดยฤดูกาลนี้ได้สตาร์ตตัวจริงในเกมบุนเดสลีกาแค่สองนัดเท่านั้นนอกจากนี้มาร์คเบลลิงแฮมคุณพ่อของนักเตะยังทะเลาะกับเซบาสเตียนเคลผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของดอร์ทมุนด์เมื่อช่วงเดือนสิงหาคมจนถูกแบนจากพื้นที่ห้องแต่งตัวซึ่งนั่นทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างนักเตะกับสโมสรยิ่งมีความตึงเครียดล่าสุดฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุว่าดอร์ทมุนด์เล็งที่จะปล่อยเบลลิงแฮมแบบสัญญายืมตัวในช่วงตลาดหน้าหนาวและมีความเป็นไปได้สูงที่นักเตะจะกลับไปค้าแข้งที่อังกฤษซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในบรรดาสโมสรที่อยากได้ตัวอดีตสตาร์ซันเดอร์แลนด์มาเสริมแกร่งแดนกลางสำหรับฤดูกาลนี้โจเบลลิงแฮมลงเล่นให้เสือเหลืองไปแล้วรวมทุกรายการ สิบเอ็ด นัดยังทำประตูไม่ได้แต่มีสองแอสซิสต์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นิวคาสเซิลยูไนเต็ด และท็อตแนมฮอสเปอร์ต่างให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับชองฟิลิปมาเตต้ากองหน้าของคริสตัลพาเลซที่มีความต้องการก้าวหน้าขั้นต่อไปในอาชีพซึ่งทำให้เขาปฏิเสธการเซ็นสัญญาใหม่ ขณะนี้เขาเหลือสัญญาอีกประมาณ สิบแปด เดือนและนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้อาจจะมีค่าตัวราว สี่สิบ ล้านปอนด์ตำแหน่งกองกลางก็เป็นความสำคัญสูงสุดสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันยี่สิบหก โดยมีมานูโคเน่จากโรม่าที่กำลังกลายเป็นเป้าหมายสำคัญผู้จัดการทีมแมนยูรูเบน อโมริมยังต้องการพบกับอุสมานเดียมองเด้กองหลังของสปอร์ติ้งลิสบอนอีกครั้งโดยเร็วที่สุดในเดือนมกราคมนี้โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้อาจย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์หน้าหากบาร์เซโลนาไม่ใช้เงื่อนไขขยายสัญญาของเขาที่มาเดลี่สตาร์อีกทางเลือกหนึ่งของเลวานดอฟสกี้ก็คือการย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบียกับทีมอัลนาเซอร์ซึ่งคริสเตียโนโรนัลโดขอให้ทีมเซ็นสัญญากับเขาโดยเฉพาะเซบีย่าเป็นทีมล่าสุดที่เข้าร่วมการแข่งขันเพื่อคว้าตัวโจชัวเซิร์กซีกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ข้อเรียกร้องเดียวของแฮร์รี่แม็กไกวร์ในการลดค่าเหนื่อยกับแมนยูไนเต็ดกฎพรีเมียร์ลีกที่น่าอึดอัดอาจบังคับให้แมนยูไนเต็ดต้องตัดสินใจรายงานข่าวระบุว่าความเต็มใจของแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่จะรับค่าจ้างต่ำลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นอยู่กับระยะเวลาของสัญญาที่สโมสรพร้อมจะเสนอให้แม็กไกวร์จะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ในเดือนมิถุนายนนี้กองหลังที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกสามารถเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรต่างประเทศได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นการกำหนดเวลาชัดเจนสำหรับการเจรจาเรื่องสัญญาใหม่ในช่วงเวลาส่วนใหญ่ของการเล่นกับแมนยูไนเต็ดแม็กไกวร์อาจไม่ได้รับความสนใจมากนักจากสโมสรในการต่อสัญญาแต่ด้วยความแข็งแกร่งทางจิตใจของเขาได้สร้างชื่อเสียงกลับคืนมาและตอนนี้เขากลายเป็นหนึ่งในกองหลังที่น่าเชื่อถือของรูเบน อโมริมถึงแม้ว่าคำชมนี้อาจดูเหมือนไม่เต็มใจนักก็ตามกองหลังที่ถูกวิจารณ์กันอย่างกว้างขวางรายนี้ย้ำความสำคัญของตัวเองด้วยประตูชัยในนาทีที่ แปดสิบสี่ ในเกมเยือนลิเวอร์พูลเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่ในช่วงฉลองแม็กไกวร์ก็กลับพูดถึงสัญญาที่กำลังจะหมดลงอีกครั้งโดยกล่าวว่านี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมได้เล่นที่แอนฟิลด์ในฐานะนักเตะของสโมสรนี้ แมนยูไนเต็ดมีแนวโน้มที่จะขยายสัญญาให้นักเตะวัย สามสิบสอง ปีรายนี้แต่มีเงื่อนไขว่าต้องยอมรับการลดค่าเหนื่อยซึ่งคาดว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ หนังสือพิมพ์เดลิเมลรายงานว่าแม็กไกวร์ยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องนี้แต่เขามีเงื่อนไขของตัวเองโดยระยะเวลาของสัญญาที่จะได้รับจะเป็นตัวกำหนดความต้องการค่าเหนื่อยของเขายังไม่มีการเปิดการเจรจาอย่างเป็นทางการแต่การพูดคุยจะต้องเริ่มเร็วๆนี้หากแมนยูไนเต็ดไม่ต้องการเสียผู้เล่นที่อโมริมยอมรับว่าเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในการโหม่งลูกบอลของสโมสร กฎพรีเมียร์ลีกช่วยแม็กไกวร์แมนยูไนเต็ดกำลังห่างไกลจากความเป็นสโมสรที่ผลิตนักเตะอังกฤษอย่างมากมายในลีกโดยอนาคตของคอบบี้ไมนูยังไม่แน่นอนส่วนหนึ่งมาจากการที่สโมสรขาดนักเตะที่จบจากอะคาเดมี่ของตัวเองและต้องการรักษาสถิติที่มีนักเตะบ้านเกิดอย่างน้อยหนึ่งคนในทีมแข่งขันทุกนัดมาตลอด แปดสิบเจ็ด ปีแม็กไกวร์ไม่ได้เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของยูไนเต็ดแต่การเป็นนักเตะทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ก็อาจเป็นตัวช่วยสำคัญกฎพรีเมียร์ลีกกำหนดว่าสโมสรที่มีนักเตะในทีม ยี่สิบห้า คนต้องมีนักเตะบ้านเกิดอย่างน้อย แปด คนและแมนยูไนเต็ดก็กำลังเผชิญกับการสูญเสียนักเตะบ้านเกิดอย่างทอมฮีตันทำให้การปล่อยแม็กไกวร์ออกไปอาจเป็นเรื่องที่ยากจะยอมรับได้ แมนยูตะลึงแพทริค ดอร์กูฟูลแบ็กสุดโหดครองหกสถิติอันดับหนึ่งพรีเมียร์ลีกเปิดสถิติยอดเยี่ยมจนไม่น่าเชื่อของแพทริค ดอร์กูแบ็กแมนยูในฤดูกาลนี้หลังผลงานมาเป็นอันดับหนึ่งหลายด้านทั้งชนะดวลคู่แข่งสร้างโอกาสและผ่านบอลสำคัญแพทริค ดอร์กูกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นนักเตะตำแหน่งฟูลแบ็กที่เอาชนะในการดวลเกมรุกกับคู่แข่งได้มากสุด ห้า ลีกใหญ่ของยุโรปอังกฤษสเปนอิตาลีเยอรมนีและฝรั่งเศสในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึงสองพันยี่สิบหก ดอกูเอาชนะดวลคู่แข่งไปแล้ว ยี่สิบแปด ครั้งหลังจากพรีเมียร์ลีกผ่านไป แปด นัด นอกจากนั้นดาวเตะแมนยูยังครองสถิติมาเป็นอันดับหนึ่งถึงหกด้านในบรรดาฟูลแบ็กของลีกอังกฤษ สถิติของดอกูเมื่อเปรียบเทียบกับฟูลแบ็กหรือวิงแบ็กทั้งหมดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ชนะในการดวลเกมรุกกับคู่แข่งอันดับหนึ่ง ผ่านบอลสำคัญอันดับหนึ่ง สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษอันดับหนึ่ง ถูกทำฟาวล์อันดับหนึ่ง ดวลคู่แข่งเฉลี่ยต่อเกมอันดับหนึ่ง อัตราสร้างโอกาสอันดับหนึ่ง อดีตโกหงอวยลัมเมนคือจิ๊กซอว์ที่ผีตามหา ซิโมงมิโยเล่อดีตผู้รักษาประตูลิเวอร์พูลที่ผันตัวสู่นักวิเคราะห์ยกย่องผลงานเซเนอร์ลัมเมนนายด่านแมนยูไนเต็ดที่เฝ้าเสาสองเกม รับมือกับความคาดหวังอย่างยอดเยี่ยม ลำดับต่อไปคงดีวันดีคืน ลัมเมนถูกซื้อจากรอยัลอันเวิร์ปวันท้ายๆของตลาดซัมเมอร์ ยี่สิบเอ็ด ล้านยูโร ทีแรกที่นั่งดูเอาตายบายินดีไปพลางๆ กระทั่งเกมพบซันเดอร์แลนด์ค่อยออกสตาร์ทช่วยเก็บชัย สองต่อศูนย์ ล่าสุดเซฟสำคัญใส่อเล็กซานเดอร์อีซักให้ยูไนเต็ดรักษาสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ จนในบั้นปลายเบียดคว้าชัย สองต่อหนึ่ง ที่แอนฟิลด์ ฝีมือวุฒิภาวะและคุณสมบัติที่ถูกเรียกร้องจากโกสมัยใหม่ ทางมิโยเล่เห็นว่ามือกาวัย ยี่สิบสาม ปีมีครบ ทั้งศักยภาพให้ขัดเกลาเหลือเฟือ เขาถูกบ่มเพาะและเตรียมคุณภาพฝีมือมาพร้อม ประสบความสำเร็จที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ การเปิดปากผ่านฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนล หมอนั่นตัวใหญ่ทรงพลังแข็งแกร่งและมือยาวแขนยาวเพื่อโหนรับบอลกลางอากาศ เขายังสามารถเซฟสำคัญสำคัญแบบที่โกน้อยคนสามารถทำได้ ความเป็นจอมป้องกันลูกยากทำให้สามารถช่วยแมนเต็ดรักษาแต้ม สภาพจิตใจก็นิ่งสามารถรับมือแรงกดดันได้ดีหรือต่อให้ผิดพลาดก็สามารถเรียกสติกู้ฟอร์มทันที มิโยเล่รู้ความเจ๋งของลัมเมนเพราะเคยเป็นทีมเมทที่คลับบูสซึ่งเวลานั้นโกหนุ่มยังอยู่ช่วงตั้งไข่ จึงไม่สามารถเบียดแย่งมือหนึ่งได้ ฟอร์มฮอตไม่ช่วยอะไรแรดฟอร์ดซอชวดย้ายถาวรเหตุบาร์เซโลนาติดหนี้ซื้อตัวกว่า ห้าพัน ล้าน รายงานการเงินล่าสุดของบาร์เซโลนาเผยว่าสโมสรยังมีหนี้ค่าตัวนักเตะที่ต้องชำระให้หลายสโมสรในยุโรป รวมมูลค่าสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านยูโร โดยในจำนวนนี้ต้องจ่ายเงินให้ครบถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านยูโร ภายในสิ้นฤดูกาลนี้เพื่อรักษาสภาพคล่องของสโมสร เรื่องนี้มีที่มาจากเดลิเมลสื่อดังเกาะอังกฤษรายงานว่าหนี้ส่วนใหญ่ของบาร์ซ่ามาจากการคว้าตัวนักเตะรายใหญ่ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ได้แก่โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ ราฟินญา และชุดกุนเด้ ซึ่งยังมีเงินค้างชำระอยู่กับต้นสังกัดเดิมของนักเตะดังนี้ บาเยิร์นมิวนิก สิบ ล้านยูโรจากดีลเลวันดอฟสกี้ ลีดยูไนเต็ด สี่สิบสอง ล้านยูโรจากลาฟินญา เซบีย่า ยี่สิบห้า ล้านยูโรจากกุนเด้สถานการณ์ดังกล่าวอาจส่งผลโดยตรงต่อแผนการซื้อขาดมาคัสแรดฟอร์ดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังการย้ายมาด้วยสัญญายืมตัวในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และทำผลงานยอดเยี่ยมผลิต ห้า ประตูและอีก หก แอสซิสต์รวมทุกรายการให้กับทีมของฮันซี่ฟลิก รายงานจากเดอะซันสื่อแท็บลอยด์อีกเจ้าระบุว่าบาร์เซโลนาประทับใจในผลงานและทัศนคติของแรดฟอร์ดอย่างมาก พร้อมพิจารณาใช้ออปชั่นซื้อขาดที่มูลค่า ยี่สิบห้า ล้านปอนด์บวกโบนัสอีก ห้า ล้านปอนด์หากการเงินของสโมสรเอื้ออำนวย แหล่งข่าวภายในเผยว่าบาร์ซ่าเคยลังเลก่อนยืมตัวดาวเตะทีมชาติอังกฤษเพราะกังวลว่าดีลนี้ดีเกินจริง แต่หลังเห็นฟอร์มการเล่นและความมุ่งมั่น พวกเขามั่นใจว่านี่คือการลงทุนที่คุ้มค่า อย่างไรก็ตามความล่าช้าในการปรับปรุงสนามคัมป์นูซึ่งกินเวลาหลายปีได้ส่งผลกระทบต่อรายได้ของสโมสรอย่างหนัก และอาจทำให้บาร์ซ่าต้องชะลอการใช้สิทธิ์ซื้อขาดแรชฟอร์ดออกไปจนกว่าฐานะการเงินจะกลับมามั่นคงอีกครั้ง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ